สวัสดีครับผม คลิปนี้ นะครับเราอยู่กับเจ้า Kobelco นะครับโคใช่ไหมอ่านว่าโค หรือว่าโกครับ Kobelco ครับ SM นะครับ200ครับ หน้างานแถวแถวดงรักนะครับอำเภอดงรัก มีแต่ความรัก งานก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ งานนี้ โอ้ย เดี๋ยวหามุมดีๆหน่อย อยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เอามุมนี้แล้วกัน สวัสดีไปยังทีมงานครับผม นี่ ฝั่งนู้นรอแป๊บฝั่งนู้น ดูฝั่งนี้ก่อน เจ้ายักษ์เขียว รุ่นยอดฮิตติดตลาด ในตอนนี้ หลายบริษัทเนี่ยโอ้ยจัดไปเป็นสิบสิบคันเลยนะรุ่นนี้นะครับใช้ดีใช้ดี ประหยัดน้ำมันครับ ปุงกีก็ 0.93 นะครับรุ่นนี้ น่าจะสั่ง1คิวได้นะ ทำไมเขาไม่ทำมาให้เต็มแบบ1คิวไปเลยนะ เขาน่าจะคำนวณ อะไรมาหลายๆอย่างนะแล้วก็ เกี่ยวกับน้ำหนักนะครับว่ารถต้องรับได้ประมาณนี้นะ ถ้า1คิวอาจจะรับน้ำหนัก เยอะไป นะครับ ทำให้เอวพังง่ายครับ เป็นไปได้นะ ไป เรียงสองเลย JO5E นะครับเครื่องยนต์นะครับ4สูบ ขุดไปเซะไป <laughs> เซะกระบะไปนะ แผ่น PE ต้องเข้าแล้ว สั่งได้เด้อแผ่น PE ใส่10ล้อนี่ 5,000 นะ ประหยัดอยู่นะประหยัดเท่าไหร่ เขาเรียกว่าประหยัดไหม เขาเรียกว่า ประหยัดแรงอะประหยัดแรงแซะนะไม่ต้องแซะบ่อยนะไม่ต้องแซะเลยแหละถ้าใส่แผ่น PE นะ เททิ้งเททิ้งสบายเลยนะ ลงทุน 5,000 นะ อันนี้วิ่งเที่ยวละ100นะครับ50 เที่ยวก็ได้แล้ว 5,000 ใช่ไหม ออกตัวสบายมากเลยครับ อันนี้ก็ ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับนี่กระบือ ฝั่งงนโป๊ะก็เป็นทีมงานเสียหนุ่มนะครับ ยืนสอง ต้องเกาทุกคันนะครับ บ่อลูกนี้ก็น่าจะ100 ไร่ได้นะ น่าจะสูสีนะ100 ไร่ ใครไม่มีงานวิ่งก็ลองมาติดต่องานดูนะครับ เผื่อเขารับรถ หน้างานก็ ดงรักครับ บ้านหนองคันนานะ โอ้15 คิวได้เนี่ยใส่ ไป เราเปลี่ยนมุมครับ อู้คอกสูงเลยวะ ตอไม้โคตรเยอะ ตอโบราณด้วยนะ โอ้นี่มันข้อเกษตรชัดๆเลย เดก้า คอกสูงต้องใส่แบบนี้แหละครับ ต้องใส่จากด้านหลังมาเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ คันนี้ พี่หลง24ครับ ไป3 ยี่ นี่24ครับ เดี๋ยวบ๊ายบายกับ24นะครับ นี่ ท่อเรียงซะด้วย อ๋อ โอ้ฝนจะมาแล้ว อ้าว เป็นไรกันนั่นน่ะเอียงเอียง อ๋อจอดหลบหรือเปล่า ก็ประมาณนี้แหละครับ ทางไม่ค่อยหนืดนะครับ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ โอ้ย โอ้ นี่แหละราชาบ่อดิน โอ้ ฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วนั่น Mark II เอาขออนุญาตปิดท้ายมาคันนี้นะ 27 ครับ 6M60 ขุดไปก็น้ำซึมไปนะครับบ่อนี้ ไป สบายสบาย 27ก็เหลือเหลือ 24ก็เหลือเหลือนะ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝั่งโน้นนี่จะเป็นพี่หลงFN นะ FN 527นะ ฝั่งโน้น เอาถอยมา เดี๋ยวเกาให้ครับ คันหลัง โอ้ย แผ่น PE ต้องเข้าครับ สั่งเลยครับ 5,000 ส่งถึงบ้าน ไม่ต้องเกาให้กระบะเสียเลยนะ อ๋อ เอา สู้กันต่อไปนะครับ ผมให้กำลังใจแล้วกันนะ บ๊ายบายครับ